สวัสดีค่ะ วันนี้ฟาร์มเกษตรก็พากลับมาเยี่ยมไร่ศิริจินดาในปี ห้าเจ็ด กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งในปี ห้าเจ็ด นี้ไร่ศิริจินดามีการปลูกมันสำปะหลังเป็นครอบที่สามแล้วนะคะ ซึ่งในปีนี้คุณสิทธิเดชเป็นคนดูแลการวางแผนงานภายในไร่เองทั้งหมดนะคะ ซึ่งด้านหลังของปริมนี้ จะเป็นแหล่งเป็นสถานที่เก็บเครื่องมือนะคะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถไถรถแบ็คโฮแล้วก็มีในส่วนของคอนเทนเนอร์เอาไว้เก็บอุปกรณ์พวกแล้วก็รวมถึงปุ๋ยต่างๆด้วย ส่วนด้านนี้ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ เป็นการวางระบบน้ำหยดเนี่ยค่ะ เป็นการวางระบบน้ำหยดให้กับมันสำปะหลัง ซึ่งจริงๆถ้าเป็นการปลูกมันข้ามแล้งถ้าไม่มีระบบน้ำหยดช่วยเนี่ยผลผลิตจะไม่สามารถให้ผลผลิตได้ดีเท่าที่ควรนะคะบริเวณที่ปริมยืนอยู่ตรงนี้เป็นโซนด้านหน้าของไร่นะคะ เดี๋ยวยังไงปริมจะพาเข้าไปดูโซนด้านในของไร่กันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวไปด้วยกันเลยนะคะ ค่ะแล้วตรงจุดที่ปริมยืนอยู่ตรงนี้นะคะเป็น พันธุ์ มันสำปะหลังพันเกล็ดมังกรซึ่ง เราให้ระบบน้ำหยดตรงจุดนี้ด้วยนะคะอันนี้เป็นการปลูกข้ามแล้งเนาะก็ การเจริญเติบโตก็ถือว่าดีพอสมควรอย่างนี้ละค่ะการปลูกมันข้ามแล้งแต่ก็ดีได้ระบบน้ำหยดเข้ามาช่วยนะคะทั้งหมดนี้เป็นระบบน้ำหยดไปทั้งแปลงเลยนะคะ รวมถึง ด้านซ้ายและขวามือของปริมทั้งหมดนี้เป็นระบบน้ำหยดหมดค่ะ เดี๋ยวไปดูตรงจุดอื่นกันนะคะ โอเคณตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในแปลงของ มันสำปะหลังที่ปลูกไปแล้วแปลงนี้ไม่ไม่น้อยกว่าคิดว่านะคะประมาณสามเดือนซึ่งเดี๋ยวจะมาดูหัวกันว่าหัวของมันเป็นยังไงนะคะ เอาต้นนี้เลยแล้วกันเนาะพิมขี้เกียจเดินเข้าไปไกลข้างในแล้วก็ดูเครื่องมือขุดซะก่อน <laughs> ไม่ได้เตรียมเสียมมาค่ะเอาเครื่องมือตัวนี้แหละมาขุดนะคะเดี๋ยวมาดูหัวกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะมันสำปะหลัง สามเดือนแต่ว่าที่มันเล็กเพราะว่ามันเป็นการปลูกมันข้ามแล้งเนี่ยค่ะการปลูกมันข้ามแล้งถ้าน้ำไม่พอเนี่ยมันจะมีข้อเสียคือความถี่ของหัวหัวมันนะคะมันจะไม่ได้เห็นไหมคะคือหัวมันงอกออกมาอยู่ก็จริงยาวก็จริงนะคะคือเนื่องจากพันธุ์เกล็ดมังกรเนี่ยมันมีลักษณะหัวที่ค่อนข้างยาวเนาะแต่ว่าความถี่ความดกของหัวมันไม่ได้การปลูกมันข้ามแล้งเนี่ยมันจะไม่ดีเท่ากับการปลูกมันหน้าฝนนะคะแล้วก็ถ้าจะให้น้ำ ถ้าจะให้น้ำหยดก็ต้องให้ในปริมาณที่เพียงพอเนาะเพราะหน้าแล้งช่วงนี้มันสำปะหลังกำลังต้องการการเจริญเติบโตค่อนข้างมากในการสร้าง หัวตรงนี้นะคะพอไม่ได้น้ำหยุดชะงักหัวมันก็จะเอ่อเนี่ยค่ะปริมาณหัวมันก็จะไม่มากไม่ดีเท่ากับการปลูกมันหน้าฝนค่ะ ค่ะและบริเวณนี้นะคะสองข้างไม่ว่าจะเป็นซ้ายและขวานะคะเป็นโซนที่เป็นแหล่งเก็บน้ำที่เอาไว้ไปใช้กับระบบน้ำหยดบนไร่ที่ด้านบนที่ปิมเคยพามาดูแล้วนะคะซึ่งโซนนี้ จะเก็บน้ำไว้ใช้ได้ค่อนข้างมากแล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นก็ยังปลูกมันสำปะหลังด้วยนะคะเดี๋ยวปริมจะพาไปดูรอบที่ปลูกมันสำปะหลังฝั่งนู้นโดยฝั่งนู้นจะใช้วิธีธรรมชาตินะคะไม่มีระบบน้ำหยดน้ำหยดจะมีโซนด้านบนนู้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันค่ะ และจากมุมนี้นะคะจะมองเห็นในส่วนของบ่อเก็บน้ำที่ทางไร่ศิริจินดาขุดไว้ไว้รองรับน้ำเอาไว้ใช้ภายในไร่นะคะก็จะมีหนึ่งบ่อสองบ่อสามบ่อค่อนข้างหลายบ่อนะคะแล้วก็บริเวณนั้นยังไม่ได้ทำการปลูกมันสำปะหลังแต่ตรงนี้เราจะทำเป็นบ่อเก็บน้ำไว้ค่ะ จะมองไปด้านนู้นก็จะเห็นบ่อเก็บน้ำนะคะด้านซ้ายมือของปริมรวมไปถึงด้านหลังค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบการพาเยี่ยมชมบรรยากาศภายในไร่ศิริจินดาทั้งหมดนะคะซึ่งวันนี้ปริมก็ต้องขอตัวกลับอำนาจเจริญก่อนเอาไว้โอกาสหน้านะคะปริมจะพากลับมาเยี่ยมชมบรรยากาศของไร่ศิริจินดาอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย